สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดิน 1 งาน 74 ตารางวานะคะ แปลงนี้เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ อยู่บ้านบึงพร้าว ตำบลชัยนาม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก หลังโรงเรียนบึงพร้าวนะคะ ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 7 กิโลเมตร หลังบ้านมีพื้นที่ที่กว้างขวางเลยนะคะ มีต้นไม้ร่มรื่นค่ะ พร้อมอยู่นะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะทุกท่าน มีพืชผักสวนครัว มีต้นไม้มากมายนะคะ ผูกเปลนอนสบายๆค่ะ ภายในบ้านเจ้าของแถมแอร์ให้ 2 เครื่องนะคะ ราคาแปลงนี้เหมาแปลงเพียง 1,550,000 บาทค่ะ สนใจเข้านัดชมพื้นที่จริงก่อนนะคะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าเพื่อที่เจ้าของจะได้รอเปิดบ้านให้ชมภายในนะคะ JK โนใส่เบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ จะได้เป็นประโยชน์และสะดวกต่อท่านต่อการติดต่อนะคะ สวัสดีค่ะ